ก็สวัสดีครับนักเรียน ระดับชั้นป .2 ทุกท่านนะครับ วันนี้วิชาวิทยาการคำนวณนะครับ เราจะ นำนักเรียนเข้ามาใช้งานโปรแกรม หน่วยประมวลผล ตัวโปรแกรมประมวลผลคำกัน ก็คือใน วันนี้จะพูดถึงโปรแกรม Word นะครับ ซึ่งการประมวลผลคำเนี่ยมันมีได้หลายโปรแกรมนะครับ แต่ตัวหนึ่งที่ใช้เนี่ยจะใช้ในโปรแกรม Word นะครับ ดูที่ไอคอนข้างหน้านะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นไอคอนของ Word เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป การเข้ามันมีเข้าได้หลายวิธีนะครับ คลิกตรง ปุ่ม Start Menu ก็ได้ แต่ตรงนี้มีไอคอนอยู่แล้ว เราก็ดับเบิลคลิกที่ไอคอนเข้าไปครับ ในหน้าตาแรกของ Word นะครับ ที่เปิดเจอขึ้นมาก็จะมีตัวของ Word ใหม่แล้วก็เปิดนะครับ หน้าแรกเนี่ยก็จะ เขาจะบอกว่าเราจะสร้างโปรแกรมจะถามว่าเราจะสร้างเอกสารเป็นแบบไหนนะครับ มี การสร้างใหม่นะครับ พวกนี้ก็จะเป็น template นะครับเนี่ยจะมี template ให้เราเลือกนะครับ พวกนี้จะเป็น template ทั้งหมดนะครับ แต่เนี้ยเดี๋ยววันนี้เราจะยังไม่ใช้ template นะครับ เราจะเรียนรู้เรื่องของการสร้าง เอกสารใหม่กันก่อนนะครับ ก็คือจะเป็นการสร้างเอกสารเปล่า นะครับ อันนี้ Word เนี่ยตรงนี้จะมีการ ถ้าเกิดเรามีการบันทึกเนี่ยไฟล์ทั้งหมดที่บันทึกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงล่าสุดเนี่ยมันจะเปิดว่าจะบอกว่าไฟล์ที่เราเคยใช้งานเนี่ย มีไฟล์อะไรบ้างนะครับ เราก็มาดูตรงคำว่าเอกสารเปล่ากันเลย คลิกเข้ามาครับ ในหน้าของเอกสารเปล่าเมื่อเราเข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนหน้ากระดาษเปล่าๆแผ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีการ วางกระดาษไว้บนโต๊ะนั่นแหละ คราวนี้เราจะ มาดูวิธีการใช้งานโปรแกรม Microsoft Office Word เบื้องต้นกันก่อนนะครับ เรามาดูส่วนประกอบของโปรแกรม มุมด้านซ้ายมือสุดนะครับ จะมีปุ่มรูปแผ่นดิสนะครับ ก็คือเป็นการกดบันทึกนะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายตัวย้อนกลับนะครับ หรือยกเลิกการทำงานนะครับ เป็นลักษณะของ ลูกศรวนๆนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือการทำซ้ำนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราทำผิดพลาดอย่างเช่นผมพิมพ์คำว่า โรงเรียน แล้วมันเกิดพิมพ์อย่างเงี้ยผิดพลาดแล้วกดตัวเนี้ยปุ๊บมันจะยกเลิกการพิมพ์ทั้งหมดนะครับ หรือยกเลิกเป็นคำๆไปก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราเป็นการกด enter อย่างเงี้ยเราก็ยกเลิกได้ ปุ๊บเห็นไหมครับ ยกเลิกทีละตัว ต่อนะครับ ตรงนี้ก็คือในส่วนของ เขาเรียกว่าแถบเครื่องมือนะครับ ก็จะมีเรื่องของไฟล์ หน้าแรก แทรก วาด ออกแบบ เค้าโครง การอ้างอิง การส่งจดหมาย การรีวิว มุมมองวิธี นะครับ แล้วก็พวก Foxit อันนี้เป็นโปรแกรมเสริมที่ผมลงเข้ามานะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าแถบ menu bar นะครับ เรามาดูตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยที่เขียนว่า document 1เนี่ย ตรงนี้คือชื่อของไฟล์เอกสารนะครับ ที่เราทำการเปิด เพื่อจะใช้งานนะครับ ซึ่งตรงนี้ค่ะว่า document 1เนี่ยเป็นชื่อไฟล์ที่เขาสร้างให้เราโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ เราจะเรียนรู้เรื่องของการใช้งานในส่วนของ เมนูหน้าแรกกันก่อนนะครับ ในส่วนของเมนูหน้าแรกเนี่ยเราจะใช้งานกันค่อนข้างที่จะบ่อยครั้งนะครับ เรามาดูกันว่าเมนูหน้าแรกเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ สิ่งสำคัญเลยของเมนูหน้าแรกนะครับ ก็คือตรงนี้ จะเป็นเรื่องของการจัด องค์ประกอบของตัวอักษรทั้งหมดนะครับ เรามาดูก่อนว่าไอ้ตัวอักษรเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือตรงนี้คือเนื้อความนะครับ เนื้อความตรงนี้เนี่ยนี่คือลักษณะของตัวอักษร นะครับ เราจะสามารถเลือกตัวอักษรได้โดยการคลิกเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็เลือกตัวอักษรที่เราต้องการสมมุติว่าครูเลือกไทยสารบัญนิวนะครับ ตรงนี้ก็คือลักษณะของตัวอักษรนั่นเองปุ๊บ ต่อไปเลข 11 ตรงนี้นะครับ เลข 11 ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นการเพิ่มขนาดของฟอนต์หรือลดขนาดของตัวอักษรนะครับ เราจะใช้ขนาดเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้ครูจะให้ใช้ก็คือขนาด 20 ครูเปลี่ยน 2 ที่นะครับ คือเปลี่ยนตรงนี้ชื่อฟอนต์ของมันลักษณะของฟอนต์นะครับ ฟอนต์แล้วก็ขนาดของเขาแล้วครูก็มาลองพิมพ์ดูก่อนนะครับ อันนี้ครูเปลี่ยนแป้นนะครับ เป็นภาษา ไทยก่อนนะครับ พิมพ์คำว่า โรงเรียน สุพรรณ ภูมิ อันนี้ครูพิมพ์ที่โรงเรียน ชื่อโรงเรียนมาแล้วนะครับคำว่าโรงเรียนสุพรรณภูมิ เราจะเห็นว่า เส้นอยู่ตรงนี้นะครับ cursor ที่กระพริบกระพริบเนี่ยเขาจะเรียกว่า cursor นะครับ ก็คือตัวบอกตำแหน่งนะครับ ว่าตอนนี้ตำแหน่งที่เราจะพิมพ์ครั้งต่อไปอยู่ที่อะไรนะครับ คราวนี้ นักเรียนบอกว่าครูครับมันสีดำผมไม่ชอบเลย อยากจะเปลี่ยนสีอื่นได้ไหมเรามาดูตรงนี้กันก่อน ก่อนที่จะไปเปลี่ยนสีนะครับ เรามาดูตรงนี้คือลักษณะของตัว B ตัว I ตัว U นะครับ 3 ตัวนี้มันมีความสำคัญสำหรับการ ลักษณะของตัวอักษรนะครับ คือตัว B เอาไว้ทำอะไร ตัว B คือตัวนี้นะครับ นี่คือตัว B ตัว B ตัวนี้นะครับ ตัว B เอาไว้ทำอะไร เราจะเปลี่ยนแปลง ตัวฟอนต์คำว่าโรงเรียนสุพรรณภูมิเนี่ย ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงเราต้อง ลากคลุมดำก่อนนะครับ คลุมดำนี้ก็ได้ หรืออย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่นะครับลากจากซ้ายไปขวาโดยการกดเมาส์ปุ่มซ้ายค้างไว้ นะครับ พื้นที่ว่างๆ กดเมาส์ซ้ายค้างไว้ แล้วก็ลากไปอีกทางหนึ่งจะเป็นการลากคลุมดำหรือการ drag นะครับ ในภาษาของ คอมพิวเตอร์นะครับ เมื่อเราลากคลุมดำเสร็จแล้วนะครับ เรามากดที่ตัว B ผลปรากฏว่าปุ๊บ ตัว B ก็คือจะทำให้ตัวอักษรเนี่ยมันหนาขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเรากดออกปุ๊บมันก็จะบางลงเห็นไหม กดตัว B หนึ่งครั้งหนาขึ้น กดตัว I ล่ะ เกิดอะไรขึ้น กดตัว I ปุ๊บ I คือการทำให้เป็นตัวเอียงนะครับ I คือตัวเอียงนะครับ ถ้าเกิดเราไม่อยากให้เอียงเราก็กดตรงปุ๊บ แต่วันนี้เราสอนครูสอนไปเดี๋ยวครูให้กดตัว I ก่อนปุ๊บ ส่วน U คือการกด underline ก็คือการขีดเส้นใต้นั่นเอง การขีดเส้นใต้เนี่ยมันจะมี drop down list ลงมาอีกปุ๊บ ขีดเส้นใต้ได้หลายแบบนะครับ เป็นขีดเส้นใต้แบบไหนนะครับสมมติว่าครูเอาเส้นคู่ปุ๊บ เลือกสีเปล่า ถ้าเกิดต้องการเป็นสีนะครับ เราก็เลือกสีตรงนี้ ขีดเส้นใต้สีแดงปุ๊บ นะครับ ตรงนี้ครูได้แล้วนะ ตรงนี้คือการเปลี่ยนลักษณะของตัวอักษร ตัว B คือทำตัวหนา ตัว I คือทำตัวเอียง ส่วนตัว U คือการขีดเส้นใต้นะครับ คราวนี้เรามาดูสิ่งที่จำเป็นอีกเขาบอกว่าฟอนต์ตรงนี้คุณครูครับตอนนี้มันถูกแดกดำแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนฟอนต์เนี่ย ถ้าเกิดว่าครูเอาแดกดำหรือการลากคลุมออกนะครับ ครูมาเปลี่ยนฟอนต์ ครูเปลี่ยนขนาด 72 ฟอนต์ไม่ได้เปลี่ยนขึ้นนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ลากคลุมพื้นที่ว่าเราจะเปลี่ยนตรงไหนนะครับอันนี้ครูลองลากคลุมพื้นที่ตรงฟอนต์ตรงนี้ ปุ๊บนะครับ ลากคลุมแล้วครูเปลี่ยนขนาด กดตรงนี้ก็ได้A ที่มีลูกศรชี้ขึ้นนะครับ กับ A ที่มีลูกศรชี้ลง หมายถึงว่าเป็นการเพิ่มขนาดของตัวอักษร ถ้าเกิดชี้ขึ้นนะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นอย่างนี้ครับ และถ้าเกิดว่าจะให้มันเล็กลงก็กดตัว A ที่มีลักษณะหัวลูกศรชี้ลงตรงนี้นะครับ กดปุ๊บมาเห็นไหมครับ มันก็จะย่อขยาย ตัวอักษรได้นะครับ เราได้ตรงนี้นะครับ วันนี้เราได้คือ 1 ชนิดของฟอนต์หรือชนิดของตัวอักษร ขนาดของตัวอักษร เพิ่มลดขนาดตัวอักษร ต่อไปก็คือตัว B คือการขีดเส้นใต้การทำตัวหนาให้กับตัวอักษร I คือการทำตัวเอียง แล้วก็ตัว U คือการ underline ก็คือการขีดเส้นใต้ให้กับตัวอักษร นักเรียนก็คงอยากเปลี่ยนสีใช่ป่ะ เราก็จะเปลี่ยนสีกันนะครับ ตรงนี้เราก็คลิกสีที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับ เห็นไหม สีมันก็จะแสดงมา สมมติว่าเอาสีฟ้าปุ๊บโรงเรียนสุพรรณภูมิ เป็นสีฟ้าประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือการทำให้เป็นสีฟ้า ต่อไปเราจะมาดูนะครับ จากตรงเมนูตรงนี้ที่เราใช้งานกันบ่อยๆที่สุดนะ ครูจะบอกว่าเราใช้งานกันบ่อยที่สุด เพราะว่า เด็กเราอยู่ป.2 เนี่ย ครูก็จะให้ใช้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้ใช้อะไรที่มันเยอะนะครับ ก็จะมีตัวนี้ นะครับ ก็คือชนิดของตัวอักษรขนาดการเพิ่มขนาดตัวอักษร ตัว B ก็คือการทำตัวหนา ตัว I คือการขีดทำตัวเอียง ตัว U คือการขีดเส้นใต้นะครับ แล้วก็ตัว A ตรงนี้ที่เป็นขีดเส้นใต้ เมื่อกี้นะเป็นขีดเส้นใต้สีแดงใช่ป่ะ แต่ตัว A ตัวเนี้ย เราคลิก drop down list เพื่อเลือกสีการเปลี่ยนสีตัวอักษรได้ คราวนี้เรามาดูวิธีการจัดข้อความให้อยู่ ชิดซ้าย ชิดขวา แล้วก็กึ่งกลางกันนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องลากแดกหรือลากคลุมดำก็ได้นะครับ เราก็จะกดได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็คือลักษณะของตัวที่การจัด ลักษณะของตัวอักษรจะอยู่ในลักษณะแบบไหนนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ากดชิดซ้ายปุ๊บ ตรงนี้คือชิดซ้ายอยู่แล้วนะครับ ตัวอักษรก็จะ ติดชิดซ้ายเลย ซึ่งโดยปกติแล้วเราก็จะใช้แบบนี้แหละชิดซ้าย แต่ถ้าเกิดเป็นหัวข้อเนี่ย มันก็จะมีตัวนี้ขึ้นเพิ่มมาอีก คือจัดกึ่งกลางเราก็กดดูจัดกึ่งกลางทำยังไง กดปุ๊บ ตัวข้อความของคำว่าโรงเรียนสุพรรณภูมิ ก็จะเลื่อนมาอยู่กึ่งกลางนะครับ กระดาษนะครับ กระดาษก็จะมีแบ่งซ้ายแบ่งขวาไว้ ตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าระยะขอบกระดาษนะครับ เรายังไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวระยะขอบกระดาษตรงนี้ เราแค่ว่าจัดกึ่งกลางจัดซ้ายจัดขวาให้ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรื่องขอบกระดาษเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วตรงนี้เราก็มาดูว่าอีกตัวล่ะจัดชิดขวาเป็นยังไง นี่ก็คือจัดขยับมานะครับ มาชิดทางด้านขอบขวาของกระดาษแล้วนะครับ หรือกดตัวนี้ล่ะ จริงๆแล้วตรงนี้ก็คือตึงแนวนะครับ หมายความว่าก็จะจัดกระจายกระจายนะครับ ตัวนี้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เราจะใช้ทั้งหมด3ตัวเนี่ย เอาแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะใช้แค่3ตัวนี้ กดซ้ายกึ่งกลาง แล้วก็ชิดขวานะครับ ประมาณนี้นะครับ มีคนถามว่าคุณครูครับเราก็จัดกึ่งกลางก่อนเนาะจัดกึ่งกลางก่อน เสร็จแล้ว เราต้องการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ มันมีวิธีการที่จะขึ้นบรรทัดใหม่ยังไง ก็คือให้นักเรียนต้องกดปุ่ม enter นะครับ กดปุ่ม enter ปุ่ม E R E N T T E R กดปุ่ม enter ที่คีย์บอร์ดนะครับ กดปุ่ม enter ที่คีย์บอร์ด มันจะขึ้นบรรทัดใหม่ให้เรานะครับ ก็คือโปรแกรมจะขึ้นบรรทัดใหม่ให้นะครับ เราจัดกึ่งกลาง โปรแกรมก็จะ ลงมากึ่งกลาง และรูปแบบตัวอักษรก็จะไม่เปลี่ยนแปลง สมมุติว่านักเรียนพิมพ์ชื่อ ของนักเรียนเองนะครับ เป็นคำว่า ตรงนี้นะครับ เด็กชายเป็นภาษาไทยเนาะ เด็ก ชาย ไม่เว้นวรรคดีกว่า เด็กชายสัมพันธ์ แล้วก็เราจะเว้นวรรคก็เลยโดยการกดปุ่ม Space Bar ปุ่ม Space Bar ก็คือเป็นปุ่มที่ยาวที่สุดในคีย์บอร์ดนะครับ เรากดเว้นวรรคปุ๊บ2ครั้ง แล้วก็พิมพ์นามสกุลลงไป แค่นี้นะครับ ก็จะได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ครูจะเปลี่ยนสีตรงชื่อ ครูก็ทำการระบายทึบหรือลากคลุมนะครับ ก็สมมติว่าเอาเมาส์มาชี้ข้างหน้าเนี่ย แล้วครูก็กดเมาส์ปุ่มซ้ายไว้ แล้วก็ลากไปทางขวามือปุ๊บ จะแยกดำแล้วนะครับ แล้วครูก็เปลี่ยนสีตัวอักษรเป็นสี เขียว ครูไม่เอาตัวเอียง ครูก็มากดตัวเอียงออกปุ๊บ ก็จะได้เส้นตรงอย่างนี้นะครับ วิธีการทำเบื้องต้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ จะมีเรื่องของการจัดตัวอักษรนะครับ มาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็ให้เรียนรู้ ก็คือเมนู ทวนนะครับ เมนูตัวนี้เราเรียกว่าเมนูการเปลี่ยนฟอนต์นะครับนี่เห็นป่ะก็จะเลือกฟอนต์ให้เราเปลี่ยนได้นะครับ ฟอนต์มีเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วแต่เครื่องแล้วแต่ว่าช่างเขาลงให้นักเรียนเป็นแบบไหนนะครับ ฟอนต์จะมีเยอะนะครับ เลือกขนาดฟอนต์ แล้วก็ตรงนี้คือขนาดครูขนาดใหญ่นิดนึงเนี่ย4 36ปุ๊บ ขนาดเสร็จแล้วกดตัวนี้ก็ได้เพิ่มขนาดและก็ลดขนาดนะครับ กดตัว B คือการทำตัวหนานี่แล้วแต่ชนิดของฟอนต์นะครับ ตัว I ตัวเอียงนะครับ ก็จะเห็นผลลัพธ์ว่าเอียงนะครับ แล้วก็ U ขีดเส้นใต้ครูไม่เอาเส้นใต้ละครูก็เอาออกปุ๊บอย่างนี้นะครับ ตัว U คือการขีดเส้นใต้นะครับ หรือขีดเส้นใต้เป็นเส้นยึกๆอย่างนี้ แล้วก็เลือกสีก็ได้นะครับ อันนี้คือ เราเลือกสามารถเลือกสีได้นะครับสมมติครูไม่ขีดนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือนักเรียนชอบเล่นกันก็คือตัวของสีตัวอักษรนะครับ เนี่ยเลือกเป็นสีแดงสีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็จัดให้อยู่ชิดซ้ายกึ่งกลาง แล้วก็ชิดขวานะครับ วันนี้เราเรียนเมนู การสร้างงานเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็มันไม่ได้มีเครื่องฝึกพิมพ์เนาะก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยแต่ให้เรียนรู้เมนูกันไว้ก่อนนะครับ จะอยู่ที่เมนูหน้าแรกนะครับ วันนี้เราก็จะทำงานกันเท่านี้นะครับ เนาะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ครูจะมีเรื่องของการ จับคู่นะครับ ว่าเมนูเหล่านี้มันเรียกว่าเมนูอะไร เพราะครู ทวนและย้ำไปหลายรอบแล้วนะครับ อาจจะมีสักประมาณ 5 เมนูให้เราลองเล่นกันนะครับ เพื่อทดสอบความรู้ที่เราเรียนนะครับ ว่าเราทำได้ไหมนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ